ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับ เมื่อเราบันทึกข้อมูลการสมัคร นะครับ ศิลปหัตถกรรมนะครับ เมื่อเราสมัครไปแล้วเราต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ อาจจะมีข้อมูลชื่อครูหรือนักเรียนไม่ถูกต้องนะครับ ท่านก็ทำการแก้ไขข้อมูลได้นะครับ โดยการ เข้าระบบของโรงเรียนนะครับ จากนั้นก็จะ มาที่ ให้ท่านมาที่ตรวจสอบข้อมูลนะครับ เมื่อท่านล็อกอินในระบบโรงเรียนมาแล้วจะขึ้นชื่อโรงเรียนของท่านนะครับ จากนั้นก็มาที่ตรวจสอบข้อมูลนะครับ จากนั้นก็ให้มาเช็คข้อมูลนะครับ สมมุติว่ามีข้อมูลที่สมัครเข้ามาล่าสุดนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เด็กชาย A ตรงนี้นะครับ ต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็ให้ท่านทำการ คัดลอก ID ครับคลิกขวาคัดลอก ID ตรงนี้นะครับ คัดลอก ID การสมัคร จากนั้นมาที่แก้ไขข้อมูลนะครับ จากนั้นให้ท่านนำ ID เมื่อสักครู่นะครับ มาวางลงครับ วาง ID นะครับ จากนั้นก็ระบบจะดึงข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูลนะครับ ที่ถูกต้องที่ท่านต้องการนะครับ สมมุติ ผมจะใส่เป็น 1 2 3 4 5 6 อันนี้ใส่เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเฉยๆนะครับ จากนั้นก็ให้คลิกบันทึกครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยครับ จากนั้นข้อมูลของท่านก็จะได้รับการแก้ไขนะครับ ไปที่แถบที่ 2 เห็นไหมครับ 1 นะครับ AJD 2 AJD 3 AJD 4 นะครับ รวมถึงคุณครูนะครับ ใน B1 ใน B2 ใน B3 ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับ ของนักเรียนหรือครูผู้ฝึกสอนนะครับ เมื่อเราบันทึกข้อมูลไปแล้ว นะครับ เมื่อเราต้องการแก้ไขข้อมูลก็มาที่ ปุ่มแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับ สำหรับการแก้ไขข้อมูลก็มีเพียงเท่านี้ครับ